กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะ idle งานดีภาพสวยมา store ไทยแล้วพร้อมภาษาไทยนะ อันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับงานดีมาก ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up นะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Sesaro Cabal PUBG Free Fire RoV มีโปรโมชั่นทุกวันนะแล้วก็ อยู่กลางใกล้จะเปิดแล้วนะก็เดี๋ยวรอโปรโมชั่นกับร้านเราด้วยนะไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เลยนะใครยังเล่น Tea of Servia อยู่ก็จัดได้ตามนี้เลย รับเติมทุกแพ็คนะยิ่งเติมยิ่งถูกนะร้านเรารุ่นอยู่เนาะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Over Top Up ไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเกมใหญ่ๆไม่ต้องห่วงแน่นอนเนี่ย มีโปรโมชั่นดีๆอย่าง อะไรนะผมก็ลืมชื่อเกม ที่จะเปิด 14 นี้เหมือนกันนะอันนี้ก็ นะร้านผมน่าจะรับเติมเกมใหญ่ๆรับเติมหมดไม่ต้องห่วงนะ มาดูเกมนี้นะครับผมเข้า store ไทยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาพร้อมภาษาไทยด้วยนะฮะ เป็นเกมเก็บ idle ที่ ไม่นำเสนอไม่ได้นะ อันนี้ปล่อยผ่านไม่ได้ โดยเฉพาะ store ไทยนะ แล้วภาพมันสวยมากนะฮะ ฉากแรกก็อลังการแล้ว ถอยหลังมาลูก อย่าไปบูเยอะหลบหน่อย อ้าว <laughs> ใครมีมือถือ ก็รูดง่ายๆครับ โปรแกรมเรายังไม่ได้ตั้งปุ่มเลย ก็จะเล่นแบบสนุกสนานเลยครับ มาพร้อมภาษาไทยแบบนี้นะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะฮะยังไงก็ไม่พลาดเกมใหม่ๆเรื่อยๆอยู่แล้วนะฮะ โอ้ มาแล้วเนี่ยฉากเริ่มต้นแม่งโคตรอลังการนะ มันศูนย์เนื้อเรื่องของจริงแล้วนะกดข้ามไปเลยนะครับผมนี่ จะมาเป็นตัวละครน่ารัก นี่ครับ ผมชอบตรงที่ว่าแนวเก็บเบี้ยวนี้มันจะไม่อยู่นิ่งนะครับ แล้วฉากตัวละครสวยนะครับ มีโหมดเยอะนะฮะใครชอบแนวนี้ก็ ลองมาเปิดใจลองเล่นดูนะฮะ ผมบอกเลยว่าฟินไม่แพ้กัน อะไรนะที่เปิด ของ Com2uS แล้วก็ Seven Knights แล้วก็ Grand Saga Idle นะอันนี้ ผมบอกเลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่แบบโอ้พลาดไม่ได้แน่นอนนะ มันทำกราฟิกดีนะอันนี้ไม่ได้ปรับเลยนะ ติดตั้งก่อน นี่มันจะเพลินและฟินมาก มีหลายโหมดมากไม่ต้องห่วงเลย ไกด์หนึ่งรับไป เช็คชื่อ ผลงาน ไกด์สอง เขาให้ทำอะไรแล้วก็ทำตามเขานะครับ จัดการ monster นี่รับอย่างเดียวครับ อันนี้ก็ up level ไปนะ ดู quest ง่ายๆครับ ภาษาไทยแล้ว ช่วงแรกก็ เอาให้เปิดทุกโหมดเลยนะครับผม นี่นะเขาเตือนนะทำตาม guide mission เพื่อให้เกมไปต่อ นี่ก็ทำไปเรื่อยๆนะ นี่ได้รับ skill แล้วนะ บวกเข้าไป อันนี้ง่ายเลย ไม่ต้องอะไรเลยกดบวกแค่นั้นเองเนี่ย เล่นง่ายมีภาษาไทย store ไทยล่าสุดด้วยนะ แต่ดู skill ดิ มันให้ใช้เหรอ นี่นะ นี่ใช้ auto นี่ ก็อย่าลืมดูไกด์ด้วยนะครับ ท่านจะได้ชินแล้วท่านลืม กดอย่างเดียวไม่ได้นะ ดูด้วยมันให้ทำอะไรนะ ท่านจะได้จำได้ โอ้โหงานดีมาก แค่เปิดหัวมานี่ป่ามังกรนี่โคตรโคตรโหดเลย อันนี้ก็อัพ ไป50เลยนะ ถือว่าเกมเดินไวมั้ย ไวนะ แป๊บเดียวอัพ50แล้ว นี่ ถือว่าเกมให้เดินไวอยู่ โอเค นี่ก็เหมือนกันนะ อัพ50แสดงว่าไอเดนเดินไวนะนี่ ไป เดี๋ยวโหมดต่างๆจะเปิดนะครับ แล้วก็ทำตามไกด์ไป อันนี้ให้อัพ10นะครับผมก็อัพไป เพิ่มความสามารถ ดาบของเรานะฮะ เนี่ยไปเรื่อยๆนี่บอสตายไวมาก เดี๋ยวก็จะมีตัวละครหลากหลายให้เปิดเนาะ เหมือน idle ทั่วไป ก็ใครชอบแนว idle ก็ไม่ควรพลาดนะฮะสโตไทย มาพร้อมภาษาไทย แต่ตอนนี้ด่านทำไมมันช้าจังวะ <laughs> เสริมพลังฟาดวายุนะฮะ อ๋อแสดงว่านี่ skill นี้เป็น skill แนะนำ เสริมไปครับผม10ไปเลย รายละเอียด skill ก็โอ้เยอะนะฮะ ก็จะใช้ skill ไหนวิเคราะห์เอานะฮะ ว่ามันดีไม่ดีก็ ลองใช้ดูนะครับผม เล่นไม่ยาก พรแห่งอันนี้คือ ฟรีฮะฟรีนี่น่าจะดูโฆษณานะอันนี้ ซื้อดูโฆษณานี่ฟรี มีหลายโหมดนะลองกดตรงนี้ดูนะ ร้านค้าตั้งค่า option มีหมดนะฮะ มีกิลด้วยนะครับโอ้ยเกมนี้มีกิลเว้ย นี่มีกิลด้วยนะ ใครจะเล่นจริงจังก็ จัดทุ่มหมด เอาทุกอย่างนะฮะ มาแล้วครับไข่ผู้ลึกลับ น่าจะเป็นภูตสัตว์เลี้ยงของเรานะอันนี้นี่มาแล้ว บวกเข้าไปเกมนี้ง่ายตรงที่ว่ากดบวกแค่นั้นเองนะ จดหมายแจกแล้ว นี่ของแจกก็โอ้โหไม่ใช่น้อย คือเกมแนวเนี้ยต้องดูโฆษณาให้หมดนะครับเพราะว่า เอาไว้ เป็นอะไรสำรองเรา ต่อไปมันบอกว่าเลเวล70นะ นี่เริ่มแรงแล้ว อันนี้ก็พลังชีวิต70เหมือนกัน เนี่ยทำตามขั้นตามตอนตามนี่ครับไกด์บอกนะแล้วก็ นี่รับรางวัลเนี่ย มาแล้วใบอะไรไม่รู้ <laughs> กาชาหรือเปล่าเนี่ย อัพเริ่มไวแล้วนี่100เลยนะ แสดงว่าดาบแม่งยากนะ อ่ะเพิ่มความสามารถให้มันรุนแรงขึ้น มาแล้วครับกาชานะครับผมอันนี้เป็นกาชาแรก น่าจะอัพส skill อะไรประมาณนั้น ติดตั้ง skill ใหม่นะครับโอ้โหเพียบเลย จัดอัตโนมัติ นี่แต่เนี้ยมี skill เพิ่มขึ้นแล้วนะครับก็มันจะเก่งเรื่อยๆตาม quest ที่เราทำนะครับผม quest guideline นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนี่ยใครจะเล่นยาวๆก็จัดได้นะครับมีกิลมีระบบทุกอย่างเพียบเลย ก็มาลองเล่นดูแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม